တနီအီနမာတမချေအာ
วันนี้คุณทำงานไหม วันนี้คุณทำงานไหม
မေယမတမလော
ใช่ ฉันทำงาน ใช่ ฉันทำงาน
နမတမဖဲလဲ
คุณทำงานที่ไหน คุณทำงานที่ไหน
ယမတမလဆူစီတာအော့ကလာ
ฉันทำงานที่ร้านอาหารซูชิ ฉันทำงานที่ร้านอาหารซูชิ
နတမဖဲနေအားချေအာ
คุณมีงานเยอะไหม คุณมีงานเยอะไหม
မေယတမအာဒိုမ
ใช่ ฉันมีงานเยอะมาก ใช่ ฉันมีงานเยอะมาก
နမတမပွေသောလဲ
คุณทำงานกี่วัน คุณทำงานกี่วัน
ယမတမတနွီရက်သော
ฉันทำงานอาทิตย์ละห้าวัน ฉันทำงานอาทิตย์ละห้าวัน ฉันทำงานห้าวันต่อสัปดาห์
ယတာအိုဘွေအိုခီသော
มีวันหยุดสองวัน มีวันหยุดสองวัน